ครับพี่น้องผมบ่าวบอยคนเก่าครับ ไปเมื่อนี้มา ต่อนกอีลุ้มครับ ต่อนกตูม เนี่ยครับมาคนเดียวมากับมอไซค์คู่ใจ ไปครับไปยามน้ำกัน ครับนั่งบังพุ่มไม้อยู่นี่แหละครับ นี่ครับนั่งบังพุ่มไม้อยู่นี่แหละนี่ คนนั่ง ยามน้ำกันครับเมื่อนี้ที่มันบ่ไป ไปเบิ่งครับ ทางมันก็หกหกเท่าดอกครับนะ ใส่ไว้ มันจะเป็นจังได ไปพี่น้องไป นี่นะครับอยู่ต้นยูคานะครับ บ่ไกลปานใด จักสิมานบ่มาน ขอให้มานนี่เด้อพี่น้องเลยเนาะ มานี่ มันสิได้บ่ โอ้ยหันหุ่นผมครับ อ่านบ่คืออยู่ดอกครับมื้อนี้ หุ่นก็ยังตั้ง ห่วยยังตีงุกๆพี่น้อง ว้ายไหลอยู่ตัวพี่น้องนั่นไหลอยู่ไหลอยู่ ไหลอยู่หมานหมานหมาน เห็นบ่ครับอืมกินเน่าๆแล้วครับพี่น้องพุ่น พุ่นพุ่น พี่ครับพี่น้อง กินเน่าๆแล้วครับพี่ นี่ หนึ่งตัวแล้วครับพี่น้องครับ หนึ่งตัวแล้วครับพี่น้อง ขึ้น ถือหัวเข่าครับ ถือหัวเข่า ขึ้นรัก เฮ็ดเองทุกอย่างครับขึ้นรัก ถือหัวเข่า ถ้ามีตัวเข้ามาแล้วก็บ่พลาดครับ สามสิบลักครับ นี่ครับตัวนกต่อ เพราะท่านในเขาหอดนกต่อครับ ท่านในเขาหอดนกต่อ เจ็ดแล้วครับ เจ็ดหนึ่งนอนะครับ นี่ งามเลยครับงามเลย ถือคอเดียวนี่นะครับมรุดครับห่วงเดียวนี่ละ ดิ้นเข้าไปครับ แห้งดินแห้งพันครับแห้งดินแห้งมัดเข่า นี่นะครับ นกตูมเฮา นกตูมครับนกตูม นกตูมบ้านเฮา ตัวงามตัวผู้ครับ ขึ้นรักอ้อมเลยครับ นี่ หนึ่งตัวครับ โอเคครับผมมาบ่อยขออนุญาตไปปลดนกแล้วครับผมครับ มีโอกาสจีทายมาให้เบิ่งใหม่ครับผมขอบคุณครับ